วันนี้เป็นการออกจากบ้านครั้งแรกหลังจากปีใหม่มานะคะ พ.ศ. 2021 ค่ะ มาดูว่าเราจะไปที่ไหนทำอะไรกันบ้างค่ะ
Somebody.
มาทั้งหมด 7 หรือ 8 คันค่ะ ตอนนี้จอดอยู่ข้างถนน นึกว่าจอดอะไร รอเด็กไปเข้าห้องน้ำค่ะ <laughs> เดี๋ยวแม่บ้านให้ดูต้นไม้อันนี้ค่ะ แปลกมากเลยนี่ เป็นใบแล้วก็เป็นพวงลูกห้อยลงมาอย่างเงี้ยค่ะ เป็นครั้งแรกค่ะที่เราจะไปขับรถ 4 wheel drive track ค่ะ มากับคนที่ไม่รู้จักอีกต่างหากนะคะ คือเพื่อนของเพื่อนค่ะ ลูกชายบ่นกระงอดกระแงดสุดทางเลยค่ะ
Better? Little bit.
I know you're a good boy, you want to. Oh, it's beautiful. เขียวมากๆเลยค่ะ ข้างบนเนี่ย ดูท่าคงจะฝนตกบ่อยกว่าในเมืองเยอะเลยค่ะ ดูเขียวสุดๆ เป็นการเดินทางที่ไม่ได้มีแพลนอะไรจริงๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้รู้เรื่องด้วยว่าเขาจะพาไปไหนกันนะคะ ก็ตามเขาไปค่ะ ก็หลังจากคุยกันแล้วก็ได้ความว่าจริงๆเขาจะพาไปที่ National Park ที่อยู่ใกล้ๆกับเขตแดนของรัฐ New South Wales นะคะ ซึ่งสถานการณ์โควิดตอนนี้ก็เลยทำให้ National Park ตรงนั้นต้องปิดไปแล้วเราก็เลยเปลี่ยนเส้นทางกระทันหันนะคะ
ทุ่งหญ้าสะวันนา
เราก็จะได้ขึ้นไปที่ Kenilworth นะคะ
ถนนเริ่มเล็กลงเล็กลงแล้วค่ะ
เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ขับเข้าป่า
สตาร์ทแล้วนะคะ ไม่มีถนนแล้วนะคะ อันนี้จะเป็น track 4 wheel drive แล้วนะคะ ต้องขออภัยนะคะวิดีโอแม่บ้านมีปัญหาค่ะเพราะว่าเสียงไมโครโฟนเวลาเราขับรถไปเนี่ยที่ถนนที่มันไม่เรียบอะค่ะเสียงมันจะรบกวนมากๆเลย แม่บ้านก็เลยลดเสียงลงนะคะ ตอนนี้ก็ ขับรถเข้าไปเรื่อยๆค่ะถนนก็แคบเข้าไปเรื่อยๆค่ะสองข้างทางนี้ก็คือจะเป็นป่าสนซะส่วนใหญ่นะคะเพื่อนๆยังไงก็ ขับรถชมวิวไปกับแม่บ้านแล้วกันนะคะ
A little rough.
คนเรานะคะถนนเรียบๆเขามีให้ก็ไม่อยากไปนะ ดูพากันมาขับเลยสั่นหัวสั่นหัวคลอดกันไปดู <laughs> ตึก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  darling not too close จะลงสะพานนะคะทีนี้ ลงสะพาน มือนะคะ
Oh look, there's canoes and that. Look.
What's that?
People canoeing and stuff like that.
อ๋อโอเค
Must be a campsite here, look.
อ๋อที่อ๋อตรงนี้เป็นแคมปิ้งค่ะ
Charlie Moreland. Charlie Moreland camping.
โอ้ดู แคมปิ้งที่ไหนก็จะ busy แบบนี้ค่ะเพราะว่าเราออกจากควีนสแลนด์ไม่ได้นะคะก็ เนื่องจากโควิดค่ะก็จะอยู่รัฐใครรัฐมัน We been here before? No, I don't think so. จอดเรียงแถวกันอยู่นี่ค่ะเห็นเด็กๆคันข้างหน้าลงมา พ่อบ้านไปไฟล์เอาค่ะว่า หยุดทำไม สนุกมากเลยค่ะ ดูลูกชายสนุกมากเลยไม่สนเลยนอนเลย <laughs> หัวสั่นหัวคลอนยังนอนได้
Bit of a rough ride, Pete.
โอ้โหดูข้างล่างค่ะเพื่อนๆสูงมากๆเลยดู อยู่บนเขาเลยนะเนี่ย
What's this Conondale? Conondale.
โอ้ยดูเขาค่ะ ขึ้นมาบนยอดเขาเลยนะเนี่ย โอ้น่ากลัวตรงนี้ ก็ไม่ได้มีอะไรยาก basic basic ค่ะ ง่ายๆ <laughs> แต่มันก็จะเอียงไปเอียงมา ถนนบางสายในชนบทบ้านเราแย่กว่านี้อีกค่ะ ก็ถือว่ามาขับรถคันที่ไซเล่นค่ะ ธรรมชาติสวยจริงๆเลย ถ้ามาคนเดียวนี่จะลงไปหาเห็ดแถวนี้เลยค่ะ ข้างหลังเราก็มีรถนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่กลุ่มของเรานะคะ ก็เป็น ต่างคนต่างมาแล้วก็มาเจอกันบนแทร็กนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ตาแม่บ้านก็จะสอดสายตาหาเห็ดค่ะ ก็สนุกดีค่ะ มันเป็นอะไรที่เรายังไม่เคยทำ มาขับรถเล่นค่ะ แต่ว่ามันก็จะเป็นถนนที่ไม่ค่อยเรียบ เป็นถนนขรุขระนิดหน่อยค่ะ ก็ไม่ถือว่าเป็น challenge อะไรนะคะ ก็ง่ายๆค่ะ ดูต้นไม้ค่ะ ต้นไม้ส่วนมากก็จะเป็นต้นกระถินณรงค์นะคะ ที่เห็นต้นขาวๆนี่ก็เป็นกัมทรีนะคะ สนุกที่สุดคือคนอยู่ข้างหลังค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็ขับลงแล้วนะคะ
Rough.
<laughs> ขับขึ้นขับลงขับขึ้นขับลง โอ้ยโอ้ย ต้นไม้โอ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 ้
Need a wee.
เออ me too <laughs> เขาบอกว่าอีก6 กิโลไปทางนี้จะมีน้ำตกนะคะ เราก็เลยเลี้ยวมาทางนี้กัน ตอนนี้แม่บ้านอยู่เป็นคันที่2ค่ะ ทางลงชันมากๆค่ะ เพราะว่าเราจะขับลงไปน้ำตกนะคะ ก็จะหัวทิ่มดาวลงไปนิดหน่อยค่ะ ไม่นิดละค่ะเยอะเลย
<laughs> Four-wheel drive. <laughs>
I feel like you might be.
We'll see.
You scared me.
Maybe it's okay.
I don't think so, darling.
I don't like it just
Space.
Yes, babe, darling, please.
It starts to roll back. It's a bit kind Yeah. Oh yeah, he's gunning it.
Oh, be careful, darling. What you use for your right?
No.
This is two-wheel drive.
I was just gunning it, not wanting. Oh, we're going to get a car park? Probably not.
Probably not.
พีไปงั้นน่ะ
That's why we're sending them with you.
เราหยุดรถตรงนี้เพื่อที่จะเดินลงไปดูน้ำตกนะคะเพื่อนๆ เขาบอกว่าเดินสักประมาณกิโลกว่าๆนิดๆนะคะ
แต่ไม่เคยเข้ามา track นี้ พวกหนูก็มาแค่เมลานี่แล้วก็ไปมอนวิลจ้ะ
เหรอ แล้วการเคยขับรถเข้ามาอย่างนี้ไหม
ไม่
อ๋อ
แต่ถ้า track แบบนี้เคยเดินอยู่ แต่ว่าเป็นทางรถปกติ
จ้ะ แต่ถ้ามาอย่างนี้ต้องมามีเป็นกลุ่ม
ถ้าถนนแบบนี้ก็ไม่น่ากลัวหรอกขับปกติได้จ้ะ
ใช่ นั่นแหละ
นอกจากว่ามันเป็นขึ้นลงจริงๆก็อุ้ยน่ากลัว
แต่เขาว่าไปนู่นว่าจะไปเขาบอกไปเมื่อวานอ่ะ
มอนเขาได้ยินเขาบอกว่าไปไหนสปริงบุ๊กหรืออะไรสักอย่าง เมื่อวานเขาก็ไป
อ๋อ
เห็นเขาคุยกันนะ
จ้ะ2-3 วันนี้พี่รู้สึกเหมือนอยากมามากเลย
อยากออกข้างนอกใช่ไหม
อยากไป
หนูเคยไปสปริงบุ๊กหนูก็เคยไปเห็นน้ำตกสปริงบุ๊กมาแล้วจ้ะ
มันไม่ใช่บ้านเราใช่ไหม
ไม่อยู่ไกลเหมือนกัน แต่อยู่ ต้องไปทางโกโคสจ้ะ
เขาเรียกสปริงบุ๊กแล้วสวยไหม
ก็สวยดีพี่ลี
แล้วเดินไปไกลไหมกัน
ก็เดินได้ไม่ไกลมากเท่าไหร่จ้ะ
น้ำเยอะกว่านี้หรือเปล่า
ไม่รู้นะตอนนี้นะ แต่ตอนที่การไปมันแล้วแต่หน้าด้วย อยู่ไม่ไกลจากบ้านเราก็มีนะน้ำตก The waterfall near our place it look better.
Yeah, it's not really a waterfall, this one.
อันนี้น้ำมันไม่เยอะมันขุ่นค่ะ วันนี้ไม่มีแดดเลยค่ะ จริงๆแล้วน้ำตกไม่ได้สวยเท่าน้ำตกที่อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ น้ำตกที่อยู่ใกล้ๆบ้านแม่บ้านสวยกว่านี้ค่ะ แต่อันนี้ก็ ขับรถมาเล่นค่ะ ก็มีน้ำตกก็แวะดู นู่นค่ะพี่ลีอยู่ฝั่งนู้น น้ำมีไม่เยอะค่ะ น้ำมีแค่นี้ เด็กๆเล่นน้ำอยู่ฝั่งนู้นค่ะ
Phone down. Stay there. I'm going to take the picture. Go back.
ค่ะเห็ดอันนี้กินได้จ้า เนี่ยค่ะเห็ดผึ้งค่ะ เห็ดแบบนี้กินได้ Darling, this one edible.
Okay. Lunch?
ฝุ่นเต็มเลย
We went in the extra, right?
Yeah.
ดูฝุ่นค่ะมองแทบจะไม่เห็นรถคันข้างหน้าเลย ข้ามมาฝั่งนี้ค่อนข้างแห้งค่ะ ฝุ่นเคลอะเชียวโอ้โอ้ darling, be careful, I'm scared.
Oh my god.
รถคันข้างหน้าไหม
There's element of unpredictability there.
Oh, Mike Lowe Rally is a Mini with his co-driver.
You know the alarm
I was the car. I wasn't running.
Do we want to keep moving? We keep moving? Probably got more, but because you carrying on.
โอ้ย
Too much Dukes of Hazzard over this one.
Darling, can you load the aircon, please?
This will be fun.
Remember, your car isn't nearly as high as theirs.
It'll be alright.
It's not really good.
Is he not going through? Should I put my foil cover? No,
You
Just go slow. Darling, stay the same track with them.
<laughs> It's a bit scary.
That was a bit scary. <laughs>
Jesus Christ.
Look at these cars waiting to go across. Oh, well, now we truly have been a little bit of four-wheel driving.
โอ้
There we go.
very excited
There's your four-wheel drive experience.
Deep though.
<laughs> มีคลีกอีกอันหนึ่งค่ะ แต่อันนี้ไม่น่าจะน่ากลัวเท่าไหร่เดี๋ยวดูกัน
Suss it out.
I don't think this is deep.
Oh, it's not deep at all.
โอ้โหอันนี้ไม่ลึกค่ะ
Not even deep at all.
อันก่อนลึก
It's not too bad. It's got to his step guard.
Barely.
It's like a pool.
Yeah, it's on.
<laughs> yeah มันเหมือนเป็นแอ่งอ่างน้ำอยู่ตรงนี้เลย
Yeah, it's water.
<laughs> โอ้
And the car's holding up.
โอ้ย
You think people... The grey one or the black?
Banks nicely coming around.
Yeah. You can't get fixated on one of the trees though. Otherwise you're going to end up running yourself off. Because that's the thing with the bike, right? You got to really look where you're going,
No, absolutely.
as opposed to looking ahead.
And the trouble is, so many trees.
ហើយក៏ផ្លូវមួយទៀតក៏បានដែរពាក់មន់ទៅណាផ្លូវមួយទៀតណា
เนี่ย
តែខ្ញុំเพื่อนข้างบ้าน
อ๋อไม่เอาไปให้แกอีกรถติดค่ะ รถ ติดติด
We've got four-wheel drive.
ยาวถึงนู่น
Maybe we just
เลย
go the side.
ยังไม่ ขึ้นไฮเวย์เลยค่ะนี่
What about the post?
Run over it.
ตอนนี้ยังอยู่ Sunshine Coast Side อยู่ค่ะ